สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ ชูวิทย์แฉยับว่าที่นายก กระทำนิติกรรมอำพราง เลี่ยงภาษีทำรัฐสูญ ห้าร้อย ล้าน วันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม ผู้สื่อข่าวรายงานว่าในข่าวเจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand หมาแก่ดนัย เอกมหาสวัสดิ์และแมวสาวอมรรัตน์ มหิงธิรุตสองผู้ดำเนินรายการโฟนอินนายชูวิทย์กมลวิศิษฎ์อดีตนักการเมืองชื่อดังถึงประเด็นร้อนการเมืองตีแฉ นายกคนต่อไปโดยบางช่วงบางตอนในรายการหมาแก่ดนัย เอกมหาสวัสดิ์ได้พยายามยิงคำถามให้นายชูวิทย์ตอบถึงประเด็นที่นายชูวิทย์รวบรวมหลักฐานไว้เตรียมแฉ โดยนายชูวิทย์กล่าวว่ากรณีนี้ผู้ถือหุ้นซึ่งเป็นผู้บริหารบริษัทอสังหาริมทรัพย์จะกระทำการหาที่ดินเข้าบริษัทตัวเองมูลค่ากว่า สองพัน ล้านบาท จากนั้นใช้วิธีการทยอยขายเพื่อให้เกิดการเสียภาษีน้อยลง ในการกระทำนิติกรรมอำพรางไม่ได้ทำในวันเดียวทำให้เกิดการเสียภาษีลดน้อยลง กรณีนี้ทำให้รัฐเสียหาย ห้าร้อย ล้านบาท ซึ่งเคสนี้ คนซื้อ และคนขายต้องมีส่วนรู้เห็นกันด้วย มีการแบ่งการโอน จัดฉากทยอยการโอน ทำให้ประหยัดภาษีทั้งที่ดินโฉนดเดียวกัน อีกทั้งการซื้อขายที่ดินระดับนี้ มีการนำเงินสด สองร้อย ล้านบาทต่อวัน ไปโอนที่ดินส่วนหนึ่งเป็นแคชเชียร์เช็ค ใช้เวลากว่า สิบ วันในการโอน ซึ่งน่าสนใจว่าพฤติกรรมนี้ไม่มีใครกระทำในตลาดหลักทรัพย์ และมีหลักฐานของราชการด้วยกรณีนี้อยากเปรียบเทียบกับกรณีนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกล ถือหุ้น ไอ ที วี ซึ่งกรณีนั้นได้ทำให้รัฐเสียหายหรือไม่ เพราะ ไอ ที วี ไม่ได้เปิดมานาน ขณะที่นายกคนต่อไปไม่เสียภาษีทำรัฐเสียหาย ห้าร้อย ล้านบาท จะต้องให้หยุดปฏิบัติหน้าที่หรือไม่นายกของคนไทยต้องสง่างาม ต้องอยู่ในหลักธรรมาภิบาล ไม่ใช่หลบเลี่ยงภาษีประชาชน คงไม่ชอบใจ ส่วนจะมองว่าแคนดิเดตนายกเกี่ยวข้องด้วยหรือไม่ ยังไม่ขอตอบ ต้องทราบว่าวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม จะมีชื่อเป็นแคนดิเดตนายกหรือไม่ ถ้ามีการเสนอชื่อตนจะแถลงข่าวพร้อมเปิดหลักฐานทั้งหมดทันที ขอขอบคุณแหล่งข่าว เดลินิวส์ ค่ะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ